ตั้งข่าวดังประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอกันเวลาบ่ายโมงตรงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับ อยากจะพูดคุยหรือเสนอข่าวดังกับสตางค์ก็สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ พิมพ์ แอส ไซ ตามด้วยสตางค์มีเดียนะครับ ข่าวดังวันนี้เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะครับ เขาได้ออกมาเตือนนักท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยมันมียาอีแบบหมีพูใช้ปลุกเซ็กเสียสาวนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มระบาดแล้ว ยิ่งใช้ร่วมกับยานอนหลับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ โดยทางสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาตินะครับ จากทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ออกโรงเตือนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมียาอีในรูปแบบการ์ตูนหมีพู แล้วก็ตำรวจเนี่ยได้มีการตรวจยึดยาเสพติดรูปแบบนี้นะครับที่จังหวัดนครพนม โดยท่านผู้อำนวยการสถาบันบำบัดนะครับก็ได้ออกมาบอกว่ายาเนี้ยเนี่ยมันเป็นยาเสพติดที่เป็นอันตรายในส่วนของยาอีมันจะเข้าไปทำลายระบบประสาทครับ ทำให้เซลล์สมองส่วนที่ทำหน้าที่หลั่งสารเซโรโทนินเนี่ยมันจะมีการควบคุมอารมณ์ที่ผิดปกติ อย่างเช่น ทำให้เราสดชื่นและก็อารมณ์ดี เวลาผ่านไปสารดังกล่าวก็จะน้อยลง ทำให้คนที่เสพเข้าไปนี้มีอารมณ์เศร้าหมองหดหู่ เกิดเป็นโรคซึมเศร้าหรืออาการซึมเศร้าได้นะครับ และมีแนวโน้มในการฆ่าตัวตายสูงกว่าผิดปกติด้วย หากคุณผู้ชมท่านใดไปเจอยาอีชนิดนี้นะครับ ที่เป็นรูปหมีพูแบบนี้อันตรายนะครับ สามารถโทรไปแจ้งได้นะครับ ที่สายด่วนยาเสพติด หนึ่งหนึ่งหกห้า ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มระบาดแล้วนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องที่ระบาดแล้วไม่แพ้กันนะครับ ก็คือโควิด สิบเก้า ระบาดมาแล้วประมาณเกือบสามปีนะครับ ล่าสุดเนี่ยโรงเรียนก็ได้มีการเปิดเรียน แล้วเขาพบว่าสาเหตุที่เชื้อโควิดพุ่งเนี่ยน่ามาจากนักเรียน เพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องไม่ใส่แมสทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ โดยทางอธิบดีกรมอนามัยเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ สถานศึกษา แล้วก็มีการไปสำรวจอนามัยโพลกัน พบว่านะครับข้อมูลที่ หกถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยจับกลุ่มคุยกัน นี่คือการสัมภาษณ์โพลนะครับว่านักเรียนเนี่ยจับกลุ่มคุยกันหรือเล่นกัน โดยน้องไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ เจอประมาณร้อยละหกสิบ รองลงมาคือพบเห็นนักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันเป็นจำนวนมากใกล้ชิด โดยไม่สวมหน้ากากอีกร้อยละสี่สิบห้า และพบเห็นนักเรียนกินอาหารใช้อุปกรณ์แก้วน้ำร่วมกันร้อยละ สามสิบจุดหก โหถ้าเป็นไปตามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า พอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางอธิบดีกรมอนามัยก็ขอให้สถานศึกษาทุกแห่ง ยึดมาตรการนะครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือตรวจคัดกรองลดแออัดแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับและฝากให้น้องๆนะครับดูแลตัวเองใช้ช้อนส่วนตัวกินอาหารปรุงสุกใหม่ลงทะเบียนเข้าออกสถานศึกษาเพื่อตรวจสอบจะได้กักกันตัวเองได้หากพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ถึงผู้ปกครองด้วยเนาะว่าช่วยย้ำเตือนบุตรหลานนะครับว่าให้ระวังตัวเองให้ดีจะทำอะไรให้ใส่หน้ากากเสมอยกเว้นแต่ว่าถ้าอยากจะถอดจริงๆก็ต้องไปเลี่ยงในที่ที่ไม่มีคนจะปลอดภัยที่สุดนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งข่าวนะครับข่าวนี้ไปดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับซึ่งเมื่อวานนี้จัดขึ้นเป็นวันที่สองนะครับไฮไลท์นะครับเขาจะมีการชูกล้วยกลางสภาให้กันด้วยนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยคือคุณมนพรเจริญศรีท่านเป็นสสนครพนมจากพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยยิ่งอยู่นานยาเสพติดยิ่งถูกลงเยาวชนหายาเสพติดได้ง่ายยิ่งกว่าหาซื้อไอศครีมจากเดิมเนี่ยยาบ้าขายเม็ดละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทแต่วันนี้เนี่ยเหลือเม็ดละสามสิบบาทเท่านั้นทุกครั้งที่มีการจับกุมเนี่ยก็มักพบว่าคนที่มีสีเนี่ยมักจะมาเกี่ยวข้องกับคดีเหล่านี้ตลอดนะครับซึ่งหากปล่อยไว้แบบนี้จะเป็นการทำลายคนอีกรุ่น ขอให้ประชาชนได้จดจำสิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์พรรคร่วมรัฐบาลร่วมกันเข็นฆ่าอนาคตลูกหลานและทำลายความอบอุ่นในครอบครัวนะครับเราจะมาร่วมกันพิพากษาพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นนั่งร้านให้กับรัฐบาลประยุทธ์จึงไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรได้อ่ะนี่ก็คือการอภิปรายนะครับจากคุณมนพรเจริญศรีสสพรรคเพื่อไทยนะครับเมื่อถึงการอภิปรายช่วงนี้นะครับคุณคารมพลพรกลางสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ลุกขึ้นมาประท้วงนะครับว่าการอภิปรายช่วงหนึ่งที่คุณมนพรพูดเนี่ยว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยร่วมกันเข็นฆ่าประชาชนจากปัญหายาเสพติดขอให้คุณมนพรถอนคำพูดแต่ปรากฏว่าคุณมนพรไม่ยอมถอนคำพูดครับอ้างว่าผู้อภิปรายรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงจากนั้นครับคุณมนพรลุกขึ้นมานำกล้วยสามใบชูและหันกลับไปที่คุณคารมโอ้โหก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากรัฐบาลคิดว่ากล้วยนี้น่าจะเตรียมมาจากบ้านแล้วล่ะนะฮะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับค่อนข้างเผ็ดร้อนพอสมควรเรื่องของในสภานะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างช็อกวงการสงฆ์ครับไปที่จังหวัดเลยครับตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านตลาดเช้าบอกว่ามีพระลักษณะเมาออกมาเรี่ยรายหาเงินร้านค้าสร้างความเดือดร้อนนะครับตำรวจได้รับแจ้งก็เดินทางไปตรวจสอบปรากฏว่าที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถยนต์กระบะและภายในนะครับข้างคนขับพบพระรูปหนึ่งนะครับคือพระธนกรอายุหกสิบสามปีนะครับอยู่ในสภาพเมาพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับตำรวจจึงเชิญตัวพระออกมาจากรถ ระหว่างที่ออกมาจากรถนะครับพระท่านก็ยืนเซไปมาพูดลิ้นรัวจับใจความไม่ค่อยได้ตำรวจขอดูใบสุทธิก็ไม่มีอีกครับคุณผู้ชมครับจากนั้นพระธนากรบอกว่าออกจากวัดมาบิณฑบาตที่ตลาดเช้ามากับพระสองรูปและโยมอีกหนึ่งคนส่วนคนขับเกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่มีใครขับพระก็เลยต้องขับเองก่อนมาเนี่ยนะครับได้เอามะนาวฝานบางๆเป็นชิ้นๆกินกับเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีไปประมาณ สอง เป๊กนะฮะทำเพื่ออะไรพระท่านบอกว่าเพื่อแก้โควิด สิบเก้า โดยตนมีความเชื่อในเรื่องนี้นะครับส่วนพระอีกสองรูปแล้วก็โยมอีกหนึ่งคนหายไปไหนไม่รู้ทิ้งหลวงพี่อยู่คนเดียวนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏพบแอลกอฮอล์ได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะคุณผู้ชมสูงมากๆนะครับก็เลยพาตัวไปที่สภ.เมืองเลยต่อไปอ่ะไม่รู้ว่ามันจะกันโควิดได้จริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมการที่เราเนี่ยฝานมะนาวบางๆกินกับเหล้า สี่สิบ ดีกรีไปสองเป๊กนะครับก็เป็นความเชื่อของพระท่านคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นประจำวันนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดชอบฟังการสรุปข่าวดังเปิดมาเจอได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับหรือว่าอยากจะให้สตางค์อ่านข่าวดังอะไรก็คอมเมนต์ request มาได้นะครับที่ใต้ล่างคลิปนี้หรือไปที่ ไลน์ ก็ได้สตางค์มี ไลน์ แอดแล้วสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนหรือว่าเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ก็ได้พิมพ์ แอส ไซ ตามด้วยสตางค์มีเดียนะครับในวันพรุ่งนี้จะมีข่าวดังอะไรที่น่าสนใจคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียครับ